น้ำ A Journey of Love Concert ค่ะ วันนี้กัปตันจะพาทุกคนโบยบินไปนะฮะ ได้ไหมกัปตันได้ไหมลุกได้ไหม ไม่ยามนะไม่ยาม เย้เห็นว่าใครพูดว่าเป็นยามนะเว้ยเฮ้ย ช่วงนี้นะจะอินหนอนสลิปเตอร์หน่อยๆ ฮะ จะอะไรนะ เป่ารถเมย์ยังยังยังไม่สุดถ้าถอดสุดออกมาปุ๊บเป่ารถเมย์จ้าๆเลย ข้างในเนี่ยเปลี่ยนชุดปุ๊บแล้วแม่กำลังยิ้มยิ้มอยู่อันนี้เลิกแต่งหน้าดี พอใส่เสื้อปุ๊บแม่ แม่ถามว่านี่ถ้ามีกระป๋องมาอีกนี่ แม่จะจ่ายตังค์ให้เลย เอาล่ะค่ะเลยอย่าไปทิ้งทิ้งเรื่องนั้นไปเรื่องไร้สาระนะคะวันนี้ก็จะพาทุกคนเดินทางเข้าสู่ความรักเราความรักเบเบง่ายๆก่อนความรัก มีอะไรบ้าง อ๋อ มันไม่นกเว้ยวันนี้มันไม่นกมันมาแรงมันหาจังหวะได้ มีความรักของอ่ะความรักของพี่เปิ้ลมีอะไรบ้างคะมีแบบว่าช่วงไหนที่แบบเราจำได้ ไม่มีว่ะเดี๋ยว ไม่มีใครมีช่วงความรักเหรอ ช่วงนี้เอาปล่อยไปข้ามโต๊ะนี้ไปนะคะ ช่วงแห่งความรักของทุกคนมันก็จะมีตาม step ปกตินะ มีจีบก่อน ใช่ เมื่อเมื่อประมาณสองเพลงที่แล้วเราเรากำลังจีบคุณอยู่ไฮอ้วนสวัสดี ไม่เจอกันหลายคนอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นนะคะ หลังจากไม่มีงานประมาณเดือนสองเดือนก็เลยเอาเงินไปกินหมด ไม่รู้จักเก็บออมไว้สำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ หลังจากนี้จะมีอะไรอีก เยอะด้วย บางทีหนูก็ไม่ค่อยรู้นะคะคนอื่นเขาจะรู้ก่อน อ่ะ ช่วงนี้ก็ยังเป็น พอเรามีช่วงจีบจีบแล้วเราก็ต้องได้เขามาเป็นแฟนใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แล้วเรามีอะไรอีก ได้เขามาเป็นแฟนแล้วยังไงต่ออ่ะ ฮะ ช่วงโปรโมชั่น มีอะไรนะได้เขามาเป็นแฟนแล้วยังไงต่อนะคะ หอมแก้ม อ๋อนั่นเป็นช่วงที่ happy มากสำหรับตอนนี้นะคะ ช่วงหอมแก้ม แล้วมีอะไรอีกหอมแก้มแล้วไปไหนต่อ จับมือ ต้องจับมือก่อนแล้วค่อยหอมแก้มเปล่า อ่ะอ่ะอ่ะจับมือหอมแก้มแล้วอะไรอีก พากลับบ้าน พาไปทำอะไรที่บ้า ฮะ อะไรนะ นับแก่ เอ๊ะ มีแฟนคลับคชาอยู่ที่นี่ด้วยเหรอคะ นับแกะพาไปนับแกะตอนกลางคืน นับแกะต้องตอนกลางคืนเท่านั้นใช่ไหมแต่จริงๆแล้วหนูเป็นคนกลางวันก็นอนได้นะคะ จริงๆแล้วเราก็นับได้ทั้งวันแต่เรายังอยู่ในช่วงช่วงจีบอยู่ ขอจีบก่อน ไหนมาอีกสักเพลงหนึ่งจีบจีบให้หนูหน่อย สวัสดีค่ะ ทำไมโต๊ะนี้นั่งกันแค่นี้ตูดใหญ่เหรอ ฮะ เอ้ย ลูกเล่นหน่อย สวัสดีค่ะ ข้างหลังไม่ค่อยเห็นใช่ไหม ไม่ยอมซื้อข้างหน้าก็อย่างนี้แหละ
เธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันนั้นรักเธอมาตั้งนาน ถ้าเธอคิดฉันจะคิดว่าคนคนนี้ใช่ที่ฝันขอกันไม่ยากเท่าไร ถ้าเธอร้อนฉันจะรักที่เย็นเป็นน้ำฉันจะรักเธอจะรักฉันจะมักเธอไว้ในใจ ถ้าเธอหนีฉันจะตามเธอดังลมน้ำข้ามไปไหนจะไปให้ถึงใจเธอ มาก็คนมันรอเธอมาตั้งนานครั้งเดียวก็อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าเป็นว่ากับใจฉันเลยรักเธอแค่อยากให้เธอเพื่อใจให้ฉันได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามได้ไหมเพื่อใจได้ไหมคนดี เธอไม่รักฉันไม่ตื้อก็เธออย่าถือฉันเลยนะเธอชนะฉันหมดแล้วหมดทั้งหัวใจ ถ้าเธอพร้อมฉันจะพร้อมที่ยอมหมดใจให้มันไหนจะไปของแค่เลยเธอ Yo! เฮ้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  คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่ยากต้องให้เธอแก้คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ ก็คนมันรอเธอมาตั้งน นขาเดียวก็อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนถ้าตัวและใจไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอก็อยากให้เธอเพื่อใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามได้ไหมเพื่อใจได้ไหมคนดี
เอายังเอายัง